สวัสดีครับผมทนายเดชาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีอาญา คดีความสำคัญสำคัญหลายคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีน้องชมพู่นะคดีผู้กำกับโจ้นะครับแล้วก็คดีอื่นๆที่เป็นคดีฆาตกรรม นะคดียาเสพติดนะครับ นัดตรวจพยานหลักฐานเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะ พนักงานอัยการโจทก์นะครับและจำเลยต้องนำพยานหลักฐานเนี่ย นะมาส่งศาลให้คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งตรวจ นะครับเพราะฉะนั้น อย่างคดีลุงพลเนี่ยนะครับหรือนายชัยพลเนี่ย ในวันตรวจพยานหลักฐานที่ผ่านมาเนี่ยพนักงานอัยการได้นำเอกสารทั้งหมดมาส่งให้กับศาลเพื่อให้ จำเลยและทนายความจำเลยก็คือนายชัยพลตรวจสอบแล้ว นะครับ ผมจะมาให้ความรู้นะครับผมเคยบอกแล้วครับว่านัดตรวจพยานหลักฐานเนี่ยมันสามารถจะรู้ได้ล่วงหน้าเลยว่าคดีนี้ใครจะแพ้ชนะเพราะอะไร เพราะถ้าเราเห็นพยานหลักฐานของอัยการแล้วถ้ามันมัดแน่น ทนายความที่ดีในคดีอาญาเนี่ยก็ต้องแนะนำให้ลูกความรับสารภาพ เช่นเหมือนกับคดีของผู้กำกับโจ้ทนายความผู้กำกับโจ้ก็ให้ลูกความรับสารภาพเพราะพยานหลักฐานมันมันชัดเจนในนัดตรวจพยานหลักฐาน นะครับนี่คือลักษณะของทนายความที่ดีแต่ถ้าเกิดพยานหลักฐานมันมัดแน่น นะทนายความจำเลยยังบอกให้สู้คดีแบบเนี้ยนะอันนี้ก็นะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะอะไรเพราะถึงเวลาแพ้คดีลูกความจะโดนลงโทษสถานหนักไม่มีเหตุอันควรปราณีไม่มีเหตุลดโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปด ก็ฝากไปถึง จำเลยทุกคนนะครับ ถ้าในนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีอาญาถ้าเราเห็นพยานหลักฐานของอัยการแล้วถ้าดูแล้วมัดแน่นก็รับสารภาพอย่าสู้เลยครับ นะฮะเพราะว่า นะท่านจะถูกลงโทษสถานหนัก ตามหลักที่คุณชูวิทย์เคยกล่าวไว้ สู้ติดแน่แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณวันนี้เรามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ความสำคัญของวันนัดตรวจพยานหลักฐานคือมันพอจะเดาได้ว่าใครจะแพ้ชนะ เดาได้เบื้องต้น นะครับนะอันนี้คือสำคัญมากนะตรวจพยานหลักฐานเห็นว่าดีมีประโยชน์แชร์ด้วย